ซ่อมรถอีกหนึ่งเคสอยากจะเล่าให้ฟัง มีรถลูกค้าคันหนึ่งนะครับ โทรเข้ามาเนาะลูกค้าบอกว่าลูกค้าสตาร์ทเงียบนะครับ แล้วก็ไปเช็คที่อู่อู่หนึ่งมา เขาบอกว่ามันต้องรอคิวรอของอีก สี่ เดือน ซึ่งลูกค้ารอไม่ไหวนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็งงว่าอยู่ดีๆ Lexus ไอ เอส สองห้าศูนย์ นะครับสตาร์ทดับ แล้วเขาเช็คแล้วเขาบอกว่ากล่องพัง ซึ่งเขาก็ไม่คิดว่ากล่องจะพังนะครับเขาก็เลยโทรหาเราแล้วสไลด์มาหาเรา วันนี้อยากให้ดูเคสเคสหนึ่งนะครับ แต่ละที่ก็จะมีการวินิจฉัยไม่เหมือนกันเนาะ แต่ของเรานะครับ เรามีอะไหล่ให้ลอง ดังนั้น ข้อดีของมันอย่างหนึ่งก็คือ มันสามารถเช็คได้ทีละอย่างนะครับว่าอะไรเสีย ผมว่าลดระยะเวลาในการซ่อมนะครับ แล้วก็ลดความชัวร์ได้มากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ารถพวกนี้จริงๆ เอาคอมพิวเตอร์เช็คเบื้องต้น ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยเล่นรถมาก่อน ผมเคยทำเต็นท์รถเนาะ พอรถที่มันหาสาเหตุไม่เจอมันใช้เวลารอนานอะแล้วเราต้องคือเราก็ต้องใช้รถในการขายเนาะหรือคนทุกคนก็ต้องใช้รถอยากได้เร็ว ผมก็เลยสั่งอะไหล่มารอทั้งคันเลยนะครับ ดังนั้นใครมีรถ Lexus ไอ เอส นะครับ จี เอส อาร์ เอ็กซ์ เดี๋ยว เอ็น เอ็กซ์ เดี๋ยวเราจะลองสั่งเข้ามาแล้วก็พวก ไอ เอส ตัวใหม่ๆนะครับ ก็ทักเข้ามาหาเราได้นะครับ จริงๆผมเป็นคนสั่งอะไหล่เอง ดังนั้นอาจจะเร็วกว่า ผมสั่งจากญี่ปุ่น เราทำรถเยอะเนาะเรามีอะไหล่ในการเช็ค standby เพื่อความรวดเร็ว สุดท้ายครับ ใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง วันนะครับ รถสตาร์ทติดแล้ว แต่จริงๆก็เป็นความรู้ของผมแล้วก็แจ้งลูกค้าเนาะอาการบางอย่างนะครับ จริงๆ อย่างตัวนี้สุดท้ายกล่องไม่ได้เสียนะครับ เซ็นเซอร์ท้ายรางแล้วก็พวกระบบพวกอากาศนะครับ พวกลิ้นปีกมันสกปรกนะครับ มันก็เลยทำให้หลาย ๆ อาการมันเสียสุดท้ายจริง ๆ คือเซ็นเซอร์มันละลายนะครับ มันเลยสตาร์ทไม่ติด สุดท้ายแล้วก็กู้กลับมาติดได้ ส่วน ไอ เอส อีกคันหนึ่งก็ความร้อนขึ้นนะครับ เรามีอะไหล่พร้อมเปลี่ยนพร้อมสับเลย ใครกำลังจะใช้รถ Lexus โดยเฉพาะ ไอ เอส ดูให้จบนะครับ ใครจะซ่อมรถ Lexus ก็เข้ามาหาเราได้นะครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง ได้เลย ไปดูรายละเอียดกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ KNOW Name ด้วยครับ
โอ้แก้ได้ดีมากเลยแป๊บเดียวไปอีกที่หนึ่งโอ้โหบอกสี่เดือน
ลูกค้ามาเอารถกลับแล้ว
ไม่รอแล้วเว้ย
ลูกค้าบอกว่าแก้ไขแจ๋วมากใช้เวลาวันเดียว
ไม่ถึงครึ่งวัน สุดยอด
ไปที่ไปที่นู้นมากี่วันพี่ ไปที่นู้นมาเขาบอกว่าอะไร
สี่เดือนก็บอกรอไม่ไหว
เขาบอกว่ารอสี่เดือน
รอไม่ไหว
นะครับ ไอ เอส สองห้าศูนย์ นะครับ คันนี้คือจริงๆอาการสตาร์ทไม่ติดนะ นี่สไลด์มานะครับ ตอนสไลด์สไลด์มา แต่ตอนขับขับกลับ ตอนแรกบอกว่าเป็นที่กล่องนะทำไมอยู่ดีๆดับอะพี่
เออปกติมันก็ขี่ปกตินะครับ แต่ว่าพอตื่นเช้ามาสตาร์ทปุ๊บ
อ่า
มันก็เป็นแบบเวลา
เป็นอย่างนี้เลยตอนแรกเขาอีกที่หนึ่งเขาแจ้งเขาเป็นที่กล่องใช่ไหม
เป็น เป็นที่ของ
แต่เราเช็คมันไม่ได้เป็นที่กล่องมันมีเซ็นเซอร์รั่ว
อ๋อครับผม
เซ็นเซอร์มันไหม้พี่
อืม
โหมันค่าหลายมันค่าหลายอย่างมันเลยมันเลยสตาร์ทไม่ติด
ครับ ครับผม โอเคดีมากเลยไปที่บ้านมี
ขอบคุณมากครับ นี่ลูกค้ามาเอามาเอาตะกะมาเอาเองเลย วันนี้มี Lexus ไอ เอส นะครับสไลด์มาแต่เช้าเลย จริงๆอาการที่เจอนะคืออย่างนี้ครับรถอ่ะเขาขับอยู่ดีๆสตาร์ทไม่ติดนะเขาเลยไปอู่อู่หนึ่งนะครับอู่หนึ่งเขาแจ้งว่ากล่องเสียนะ ต้องรอกล่องอีกนานอีกหลายเดือนเลย เขาก็เลยมาหาเราเนื่องจากว่าเรามีกล่องเรามีทุกอย่างของรถคันนี้นะครับ จี เอส ไอ เอส อาร์ เอ็กซ์ เรามีอะไรรองหมดเลยปรากฏผมว่าไม่น่าใช่กล่องนะไหนช่างเขารื้อเช็คนะครับก่อนทั้งหมดก่อนว่าจะเจอจากอะไรนะถ้าเป็นรถ ไอ เอส นะครับบอกเลยว่ามาที่เราได้เลยนะ เรามีอะไรอยู่ หลายคันนะครับ เป็นรถที่ขับดีมากนะแต่อะไหล่จะค่อนข้างหายากนิดนึงเนื่องจากว่ามันเป็นอะไหล่เฉพาะทางนะครับ
ครับคันนี้สไลด์มาเมื่อเช้านะ ไอ เอส สองห้าศูนย์นะครับ อันนี้ไปตรวจเช็คอีกที่มา รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ขับมาจอดดีๆแล้วสตาร์ทเงียบนะ อีกอู่หนึ่งเช็คว่า กล่อง อี ซี ยู เสียนะครับ ต้องเบิกนอกรอประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ เราก็เปิดสวิตช์ on นะ สถานะไฟเครื่องยนต์โชว์ปกตินะ ไฟทุกอย่างโชว์ปกติ แต่ว่ามีอาการสตาร์ทเงียบ ลูกค้าแจ้งนะ แต่จริงๆมันไม่ได้เงียบนะ มันแค่สตาร์ทไม่ติดนะครับ เครื่องยนต์หมุนปกติ เมื่อวานถามลูกค้าว่าสตาร์ทเงียบไหมลูกค้าบอก สตาร์ทเงียบนะ สตาร์ทไม่ติด โอเค เดี๋ยวเรา ดูโค้ดก่อนว่ามีอะไรโชว์บ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวดูระบบน้ำมัน แล้วก็ระบบจุดระเบิดนะคอยว่าไฟออกหัวเทียนไหม หัวฉีดสั่งยกต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ เช็คโค้ดนะครับ ก็เครื่องยนต์นะจะมีอยู่สองโค้ดนะเกี่ยวกับวงจร อุณหภูมิขาเข้านะครับ สูงนะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับ เอ บี เอส วี เอส ซี นะครับ ขาดการสื่อสารนะ เซนเซอร์นะครับเออคือเยลเลต โมดูลพวงมาลัยนะครับ ก็เกี่ยวกับการสื่อสารกุญแจ นะคือรีโมท ก็ อี ซี ยู นะก็ฟ้องเยอะเลย เนาะ แล้วก็สูญเสียการสื่อสารกับพวกหัวฉีดนะปั๊มเชื้อเพลิง เดี๋ยวเราไล่ตรวจเช็คดูก่อนนะครับ ก็ตรวจเช็คนะครับคันนี้กิฟกิฟไม่มีมาหลายตัวเลยนะกิฟยึดแผ่นปิดเครื่องนะ Air โฟร์ น็อตไม่ได้ใส่มานะครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่ในรถหรือเปล่า เดี๋ยวเราดูอีกทีนึง
หลังจากที่อาการสตาร์ทเงียบนะเรามาเช็คแล้วนะครับนี่เซ็นเซอร์ท้ายรางตัวของลูกค้านะครับละลายเลย นะครับที่อื่นเขาแจ้งมาว่ากล่องเสียนะครับแต่สุดท้ายเซ็นเซอร์ท้ายรางนะอันนี้เซ็นเซอร์ท้ายรางปกติเรามีอะไหล่นะครับของรถรุ่นนี้อยู่แล้วจะลองเช็คดู นี่ก็ดูอีกฝั่งนะครับ เนี่ย สกปรกมากเลยครับ ต้องล้าง โหคุณดูสีที่เขาออกมา สกปรกสุด รถมันเลยวิ่งไม่ออกนะครับพวกเนี้ยอันนี้ตอนเช็ครถมันฟ้องอะไรบ้างครับ
ก็มีฟ้องเกี่ยวกับแรงดันน้ำมันนะ อ่าแล้วก็มีอ่า air flow อ่าค่าค่าต้านทานมันสูงก็เปลี่ยน air flow ก็เคลียร์ fault เรียบร้อยแล้วเหลือเหลือติดโค้ดนี้
อ๋อ
ก็เรา
มันไหม้แน่นอนเนี่ยมันเสียอยู่แล้วเนี่ยนี่เหนียวนี่คือเหนียวไหม้เลยนะ
ใช่ครับ
แล้ว Air โฟร์ ตัวไหนที่เสียครับเนี่ยเมื่อกี้
อ่า air flow ที่กรองอากาศ ที่หม้อกรองอากาศ
อ๋อ นี่
ใช่ครับ
มันฟ้อง Air โฟร์ เสียนะ
ใช่ครับของเดิมมันวัดค่าสูงเกินไปอันนี้เป็นของเดิมรถลูกค้า
วัดค่าสูงเกินไป
อ่าใช่เคลียร์ fault ไม่ลง อันนี้เปลี่ยนของใหม่ไปก็เคลียร์ fault ลงเรียบร้อย
ต้องมาลองเช็คดูนะครับจัดการ service ต่อไปนะครับนี่ service ล้างลิ้นปีกก่อนนะครับลิ้นปีกดำมากคุณดูสีสิ ดูสีดำสุดๆเลยนะ พวกนี้เนี่ยพอลิ้นมันสกปรกนะครับลิ้นมันไม่เปิดนะมันฟ้องค่าอีกค่าหนึ่งนะครับ ก็คือตัว Airflow นะครับมันเสียด้วยมันวัดค่าไม่ได้ เข้ามาจัดการ service ให้นะครับ ตอนนี้ตั้งทำความสะอาดลิ้นปีกเสื้อนะครับ เซอร์ท้ายรางจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่จะอยู่หลังรางหัวฉีดนะครับเซนเซอร์ เอามีอะไหล่นะครับดังนั้น พวก Lexus นะครับ ไอ เอส จี เอส นะครับ แล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับมีอะไหล่ก็เข้ามาเช็คได้นะแต่ต้อง ขออนุญาตนะนัดล่วงหน้านิดนึงนะครับเราจะได้มีที่ซ่อมให้ลูกค้านะ เรามาลุ้นกันนะนี่ลองสตาร์ทครั้งแรกนะครับประกอบเสร็จทุกอย่างนะเอาสตาร์ทติดไหม
น้ำมันมีด้วย
มีพุ่งอยู่แต่ว่าถอดไอ้เซ็นเซอร์ล้างออก
เราลองเอาหัวเทียนมาทำความสะอาดดูนะครับหัวเทียนดำมากคือเขาน่าจะลากสตาร์ทมา เดี๋ยวจะลองแก้ที่หัวเทียนก่อนง่ายๆก่อนนะ ดูว่าสตาร์ทติดไหมครับ เราลองเช็คหัวเทียนอีกรอบนะครับเรามาดูดีกว่าว่าจะสตาร์ทติดไหม ยังไม่ติดนะครับเดี๋ยวช่างเช็คกัน
อ่าตอนนี้เราก็จัดการเปลี่ยน Air โฟร์ หนึ่งตัวนะ ค่า Input สูงเกินไปนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ท้ายรางนะครับ มันละลายนะ รุ่นนี้นะครับ ก็เป็นกันบ่อยนะทั้ง อี เอส จี เอส ไอ เอส นะครับ ก็ตอนนี้เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดเรียบร้อยนะ ตอนนี้กำลังเดินเบาเครื่องอยู่นะครับ ก็ล้างลิ้นปีกผีเสื้อให้พร้อมนะครับ ก็คันนี้สรุปกล่องไม่เสียนะ สตาร์ทติดนะครับผม ตอนแรกลูกค้าแจ้งว่ากล่องเสียรอของ หลายเดือนนะ นี่ก็เครื่องยนต์ติดเรียบร้อยนะครับ ฟอลกับเครื่องยนต์ไม่มีนะ เราเปลี่ยน แอร์ โฟร์ ไปตัวหนึ่งแล้วก็เซ็นเซอร์ท้ายรางนะครับครับตอนนี้เครื่องยนต์ติดเรียบร้อยนะลูกค้าให้เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปพร้อมนะก็มีน้ำมันเครื่องนะครับหนึ่งชุดนะแล้วก็กรองเครื่องเบิกนะครับกรองเรามีพร้อมเปลี่ยนนะครับให้ช่างทำการเปลี่ยนถ่ายให้นะครับ
ลูกค้านะครับหลังจาก service เครื่องสตาร์ทติดแล้วนะ ลูกค้าให้เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ใหม่หมดนะครับ set start ใหม่เลยนะ เอามาแบบพร้อมใช้นะครับ
มีรถเข้าตรวจเช็คหนึ่งคันนะครับเป็น Lexus ไอ เอส สองห้าศูนย์ นะคันนี้ลูกค้าแจ้งว่าเมื่อวานรถติดหนักนะครับแล้วความร้อนขึ้นนะแต่พอเวลารถวิ่งแล้วก็ความร้อนค่อยๆโหลดลงนะครับลูกค้า แจ้งว่าเบื้องต้นตรวจเช็คเกี่ยวกับพัดลมนะมันมีพัดลมสองตัวลูกค้าแจ้งว่าพัดลมฝั่งอ่าฝั่งฝั่งขวานะขวาถ้าเรายืนหน้าเครื่องก็อยู่ขวานะฝั่งนู้นไม่หมุนนะหมุนตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะแกะพัดลมมาดูนะครับว่าพัดลมเสียหรือเปล่านะเพราะเมื่อวานรถติดหนักมากนะครับความร้อนก็เลยลดความร้อนก็เลยขึ้นนะแล้วก็มีน้ำยาคูลแลนต์หายนิดนึงนะครับแล้วก็คันนี้มีลูกปืนล้อดังนะลูกค้าก็แจ้งเปลี่ยนนะครับลูกปืนล้อด้วยนะครับ
ไอ เอส สองห้าศูนย์ นะครับเราจัดการเช็คนะครับจากที่อุณหภูมิเหวี่ยงเนาะเราเจอแล้วนะ ตัวมอเตอร์นะครับ มันมันเสียเนาะเราจัดการนี้เรามีอะไหล่อันนี้เป็นอะไหล่เซงกงนะครับ เราจัดการเอามอเตอร์เปลี่ยนย้ายใส่ให้นะครับแล้วก็จากอาการที่รถนะ ขับแล้วมันมีเสียงนะครับเรามีลูกปืนล้อนะเดี๋ยวเราจัดการนี่ ยกลูกปืนล้อทั้งหมดเลยนะครับ ยกเปลี่ยนคู่เลย ตอนนี้เราจัดการเอา coolant ออกมาเพื่อเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมข้างหน้านะครับแล้วก็เปลี่ยนดุมล้อหลังนะ เรามียกดุมอยู่แล้วนะครับตอนนี้จัดการถอดออกมาปุ๊บ เราจะจัดการเปลี่ยนให้นะครับ นี่ เปลี่ยนดุมเรามีมือสองนะคันนี้นะครับโช้คเป็น Bilstein ด้วยนะ ขับดีมากล้อนะครับ เป็นล้อ F Sport ด้วยนะตอนนี้นะครับช่างจัดการเปลี่ยนมอเตอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีมอเตอร์พัดลมนะตัวเก่ามันเสียนะครับเราจัดการเปลี่ยนมอเตอร์ให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจัดการเปลี่ยนดุมล้อนะครับแล้วก็จะใส่ coolant กลับเข้าไปใหม่ อีกทีหนึ่งนะครับ คันนี้นี่ นี่เปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับโช้ค ใหม่หมดนะ จัดการซ่อมตีอลูมิเนียมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับคันนี้นี้ช่างกำลังใส่ นะครับตัว ดุมนะ ถอดค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ รถคันนี้เราจัดการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางหมดแล้วนะครับตอนนี้มีเสียงหอน นะครับ เปลี่ยนมอเตอร์อุปกรณ์ทุกอย่างครบเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปขับแล้วตอนนี้อาการหอนทุกอย่างหมดแล้วเนาะใครอยากได้รถพร้อมใช้ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับจบเลยนะเช็คนะครับเรื่องระบบพัดลมนะตอนนี้ทำงานปกติแล้วนะ ตอนนี้กำลังเช็คเรื่องความร้อนนะครับตัวนี้เป็นวาล์วอะไหล่เผื่อนะครับเผื่อมันเสียนะเรามีอะไหล่พร้อมเลยนะครับคันนี้ นี่มีทั้ง Lexus นะครับอันนี้เป็น Toyota Vellfire นะครับ สามจุดห้า จริงๆขับดีมากนะครับ อันนี้เปลี่ยนชุดรางโซ่ทั้งหมดเลยนะครับ ได้เห็นรายละเอียดการซ่อมรถ Lexus ไอ เอส สองห้าศูนย์ ไปเรียบร้อยแล้ว ใครนะครับจะซื้อจะขายจะซ่อมรถโดยเฉพาะ Lexus นะครับ ก็โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง ตอนนี้นะครับมีคนอยากซื้อรถจำนวนมาก รับซื้อรถ Lexus เนื่องจากว่ารถหมดแล้วจริงๆ คือรถหมดหมดเลยนะครับ แล้วเราก็นั่งทำรถเนี่ยซ่อมให้ลูกค้าทั้งหมดเลย ลูกค้าส่วนใหญ่ซื้อที่อื่นแล้วก็มาให้เราซ่อม เราก็ยินดีนะครับ หรือใครจะขายรถ มีคนต้องการซื้อรถ Lexus ค่อนข้างเยอะนะครับ จะซื้อจะขายจะซ่อมอย่าลืมคิดถึง KNOW Name แอดไลน์มาหา KNOW Name ได้เลยนะครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 ครับ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย